โอ้แซ่บบ่ <laughs> ข้าวเดียวกินเบิดแล้ว โอ้ยโอ้ยมุมเมาแล้วเนี่ยหน่อยๆมุมเมาแล้ว <laughs> โอ้ย โอ้น้องคุณก็ได้ อันนี้ดี <coughs> โอ้ยแต่แซ่บเนาะ อันนี้ลุ้น เบิดแล้วบ่ลุ้น โอ้ลุ้นก็สิเบิดแล้วพุ่นน่ะ ตั้งหุ่นใจเย็นๆเด้อตั้งหุ่นน่ะเดี๋ยวก็ได้กิน อือเลียจนเกลี้ยงเบิดแล้วบาดนี้อือแซ่บหลาย <laughs> อาหารเสริมพี่น้อง วันนี้เอาอาหารเสริมให้น้องวัวก่อนออกจากคอก ในคอกยังมาสาวก็เกียร์ซะก่อน แม่ผลคือบ่เมาแท้ หือ โอ้ยมันปาก เป็นจั่งไหนฉันเพิ่นนี่เบิดและบ่ เบิดและบ่ โอ้ยนี่ก็เบิดเกลี้ยงตับ แซ่บหลาย โอ้ยลองพูดกระทากินอยู่พุ่นเนาะ อ้าวเดี๋ยวไปตามคิวตามคิวเดี๋ยวสิได้กินอยู่